หมอดูทักไว้ ผมบนไปแล้วไม่ยอมไปแก้อาจารย์ว่าจริงไหมไม่จริงอะนะก็มึงจริงไหมล่ะ ก็ถ้าจริงมึงก็ต้องรู้สิหมอดูจะมารู้ดีกว่ามึงได้ยังไง กูงงมากเลยนะตรรกะง่ายๆแค่นี้มึงเข้าใจกันไม่ได้ มึงไปดูดวงหมอดูทักมึงเนี่ยติดบนไว้ บนอะไรไว้ บนอะไรไว้วะจำไม่ได้ไม่มี ไม่มีนะครับหมอมี ก็เห็นอยู่ว่ามีเนี่ยบนไว้ มีเหรอ จำไม่ได้มั้งครับผมว่าผมจำไม่ได้อะแล้วต้องแก้ยังไงครับเห็นไหมมีแล้วเนี่ยต้องแก้ ก็แก้ก็ได้ครับบอกวิธีการแก้ไปจุดธูป9 ดอกบอกทั่วทิศทุกทางบนบานศาลกล่าวตรงนี้ตรงนั้นทำพิธีตรงนี้ คือ ก็ในเมื่อมึงบอกแล้วว่าไม่มีมึงก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าไม่มี เหมือนมีคนทักมึงอ่ะ กูชื่อเบียร์แต่มีคนทักว่า คุณชื่อเอ็มใช่ไหมกูบอกไม่ใช่กูชื่อเบียร์ใช่หรือเปล่าเอ็มมั้งไม่ใช่กูชื่อเบียร์ มึงชื่อเอ็มมึงนึกดีๆเออว่ะหรือกูชื่อเอ็มวะ แต่กูว่าเบียร์นะเอ็มมึงเชื่อกูคิดดีๆมึงอาจจะลืมจำไม่ได้นึกดีๆก่อนถ้านึกไม่ได้เดี๋ยวมึงไปจุดธูป9 ดอกหน้าบ้านเดี๋ยวมึงจะนึกได้ เอ้าเหรอโอเคถ้ามึงชื่อเอ็มมึงจะได้แก้ไขกูจะได้แก้ไขดวงชะตาชีวิตมึงได้ชื่อเอ็มไหมโอเคถ้าแก้ให้ได้ก็ชื่อเอ็มก็ได้โอเค เอา มึงโง่อะไรก่อนมึงมั่นใจดี ก็มึงไม่มีก็คือไม่มีชื่อมึงอะไรมึงก็ต้องรู้สิ ก็มึงไม่ได้บนอะไรมึงก็ต้องบอกว่าไม่ได้บน มึงต้องยืนยันไม่ใช่ไปน้องเอียงตามเอียงตามเขาเห็นไหมความปัญญาอ่อนมึงอ่ะ เขาโน้มใจมึงจนมึงยอมอ่ะกูทำก็ได้วะอ่ะกูบนก็ได้ ถ้าจะที่กูมันนึกไม่ออกได้ซ้ำไปบนตอนไหนโอเคบนก็ได้อาจจะลืมอ่ะจำไม่ได้อ่ะบนก็บนอ่ะ โอ้ยตายแล้ว มึงไม่ยืนยันบนความจริงของการกระทำของตัวมึงเองใครจะมายืนยันให้มึง ปล่อยให้หมอดูร่างทรงมางงโง่งมงายไร้สาระมาบอกมาสอนมึงว่ามึงติดค่าสินบาทจ้างสินบน บนบานศาลกล่าวเพ้อเจ้อ มึงโดนสะกดจิตยังไม่รู้ตัวเลย มึงไม่ได้บนก็คือไม่ได้บน วิธีการง่ายที่สุดที่มึงจะไม่ ต้องไปนั่งแก้เรื่องบนไม่บนวิธีการง่ายเดียวไม่ต้องไปดูดวง จบมา ไม่ต้องดู ดวงจบเลยถ้ามึงไม่ดูดวงมึง แก้สันดานคือการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองจบ แค่นั้นเลยแก้ง่ายมากไม่ต้องไปวิ่งเต้นเสียเงินเสียทองแก้ตรงนั้นไม่ต้องเลยง่าย เลิกปัญญาอ่อน